มีรายงานข่าวด่วนเข้ามานะครับว่าศาลปทุมวันนะครับได้ยกคำร้องขอฝากขังรุ้งปนัสยาและ เพิกถอนหมายจับของรุ้งปนัสยานะครับภายหลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสน.ปทุมวันนะครับได้ยื่นคำร้องที่ศาลปทุมวันโดยศาลได้ให้เหตุผลนะครับว่าการสอบปากคำของตำรวจนั้นทำจนจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเหลือการตรวจสอบประวัติเกี่ยวกับการกระทำความผิดประกอบกับตัวของรุ้งเองก็เป็นแค่เพียง นักศึกษามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและไม่เข้าไปวุ่นวายเกี่ยวกับรูปของคดีแต่ประการใดเท่ากับว่าศาลทั้งยกคำร้องและเพิกถอนหมายจับถ้าเอาตรงนี้ก่อนนะครับนั่นหมายความว่ารุ้งเป็นอิสระแล้วนะครับ รุ้งเป็นอิสระแล้วต้องไม่มีตำรวจคนไหนเนี่ยไปเฝ้าไปกวนใจอีกต่อไป ยกเว้นเสียว่าจะมีตำรวจจากสน.หรือว่าสภ.อื่นเนี่ยนะครับไปขออายัดตัวเพิ่มขึ้นอีกนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยตำรวจต้องคิดให้หนักเลยนะครับเพราะหลายๆคำร้องที่ผ่านมาของตำรวจเนี่ยนะครับโดนศาลเนี่ยปัดตกหมดเลยนะครับคือพูดง่ายๆก็คือ เหตุผลและคำร้องของตำรวจเนี่ย ศาลยังไม่เห็นด้วยเลยนะครับ มันก็เลยมีคำถามลึกเข้าไปอีกว่าณขณะนี้ตำรวจคิดอะไรอยู่ ทำไมตำรวจทำอะไรลงมา ในระยะหลังเนี่ยนะครับศาล ไม่เห็นด้วย ผมย้อนทวนความเอาใกล้ๆเลยนะฮะจำได้ไหมครับไปออกหมายจับไมค์ ในคดีที่เดินขบวนไปสถานทูตเยอรมันศาลก็ไม่ให้ออกหมายจับนะฮะศาลก็บอกตำรวจคุณนั่นแหละไปดำเนินการตามหมายเรียกปกติมาก่อนนะ หรือหลังจากวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ไปอายัดตัวไม้รุ้งเพนกวินเนี่ย ปรากฏว่าศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ยกคำร้องขอฝากขังทั้ง3คนหมด จนกระทั่งล่าสุดมาถึงคิวของรุ้ง อีกรอบหนึ่งนะอยุธยานั้นก็รอบหนึ่งแล้วอันนี้เป็นสน.ปทุมวันศาลยกคำร้องและเพิกถอนหมายจับย้ำถ้าตำรวจไม่ไปอายัดเพิ่มเติมนะครับ ทั้งหมดหมายถึงรุ้งทั้งหมดนะครับก็จะเป็นอิสระนะเป็นอิสระทันทีคุณผู้ชมครับ ทีนี้ก็อยู่กับตำรวจแล้วว่าจะ ทำซ้ำๆแบบเนี้ย ไปอีกกี่มากน้อยขนาดไหนและได้ฟังเสียงเรียกร้องของสังคมหรือไม่เพราะมองแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการกระทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนสร้างความยากลำบากให้กับผู้ต้องสงสัยหรือว่าผู้ต้องหาคนนั้น เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องมาดูแหละครับว่าศาลที่จังหวัดระยองเนี่ยจะมีคำสั่งเหมือนกับกรณีของศาลปทุมวันแบบนี้หรือไม่หรือแม้กระทั่งเพนกวินที่มีข่าวว่าตำรวจอุบลราชธานีเนี่ยนะครับเตรียมอายัดตัวเนี่ยศาลอุบลจะว่ากันอย่างไรสมมุติเฉยๆนะครับว่าถ้าศาลยกคำร้องหมดศาลเพิกถอนหมายจับทั้งหมดเนี่ย ตำรวจยังจะคงดึงดันที่จะอายัดแล้วอายัดอีกอายัดปล่อยอายัดปล่อยอายัดปล่อยอยู่แบบนี้หรือไม่และผมย้ำนะเรื่องนี้สำคัญมากๆเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องไปตระหนักคิดแล้วว่าทำไมคำร้องของท่านศาลถึงปัดตก แทบทุกอันนะครับในระยะหลังมานี้และเมื่อศาลปัดตกเนี่ยท่านยังพยายามที่จะดึงดันที่จะจับให้ได้เนี่ยจะเอาไปฝากขังให้ได้เนี่ย อาจจะถูกทนายความอีกฝั่งหนึ่งนะครับตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันมีลักษณะกลั่นแกล้งเนี่ย เกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับ